นี่คืองานแถลงข่าวกับ Maxim Contact Lens Surprise Celebration ขอเสียงกรี๊ดแบบสุดแรงให้กับ Lee dong hae สวัสดีครับ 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 เอาล่ะ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นอยากขอบคุณ Maxim Contact Lens ที่ให้โอกาสนี้มาเจอแฟนๆ ทุกๆ คนนะคะ และขอบคุณแฟนๆ ทุกๆ คนมากๆ ที่ให้กำลังใจและเชียร์เขาอย่างนี้ค่ะ
นี่
เขาบอกว่าอย่าลืมเอามาอีกนะ เพราะว่าลองใส่ที่บ้านใส่ตอนที่ไม่ทำงานนะคะ ทุกคนบอกว่าเฮ้ย contact lens contact lens Maxim นี่สวยมากๆอะ
เออ เออ เอาแล้ว
อย่างแรกนะคะสำคัญที่สุดเลยค่ะ
ทีนี้
ต้องเป็น contact lens ที่ได้การรับรองมาตรฐานจากอย.นะคะ แล้วก็เพราะว่าตาเป็นส่วนที่สำคัญมากและ sensitive อะค่ะทุกคนต้องใส่
อืม ครับ ครับ
contact lens ที่มีมาตรฐานนะคะ
ครับ
แล้วเป็น Maxim Contact Lens เป็น contact lens ที่ได้การรับรองมาตรฐานอย.ด้วยอะ
อืม
อยากน่ารักต้องใส่ Maxim คอนแทคเลนส์
ทีนี้คำถามสุดท้ายครับ อยากให้ฝากผลงานของ dong hae และก็รวมไปถึงหน้าที่ในการเป็นพรีเซนเตอร์ของ Maxim Contact Lens ด้วยครับ
어, 벌써 끝났어요?
คำถามสุดท้ายแล้วเหรอคะ
ใช่แล้วโอ้
네, 맞아요.
บอกเขาว่ามีคำถามอีกหนึ่ง ผมว่าไม่ใช่หนึ่งหนึ่งลังดีกว่าครับ รออยู่วันพรุ่งนี้ครับ
เขาสงสารแฟนๆ มาก เพราะว่าเขารู้ว่ารอนานมากเลย เขาบอกว่าเอาอย่างนี้ ให้ดีเจมิกแล้วก็เจยองกลับบ้านก่อน เขาจะอยู่ที่นี่กับแฟนต่อค่ะ
โอเค สวัสดีครับ ไม่ไปไอ้อย่างนี้ อยากให้ฝากนิดนึงดีกว่าครับ ฝากนิดนึงนะครับว่าในส่วนของผลงานของ dong hae ที่ทำอยู่ตอนนี้ แล้วก็หน้าที่ในการเป็นพรีเซนเตอร์คำถามสุดท้ายครับ
ได้ยินว่าทุกคนปิดเทอมแล้วอยากให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วอย่าลืมรักเขาตลอดไปติดตามเขาตลอดไป เพราะว่าจะมีผลงานอีกเยอะค่ะ แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยอะค่ะ ถ้าแฟนชาวไทยเรียกเมื่อไหร่เขาจะวิ่งมาหาเลยอะค่ะนะคะ
โอ้โห
แม้ว่าวันนี้เสียดายที่ต้องไปก่อน แต่ว่าเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันค่ะอยากให้ทุกคนมาเยอะๆค่ะ
วันนี้เสียดายที่ต้องไปก่อน เจอกันพรุ่งนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นผมจะเป็นตัวแทนในการจับมือกับ Lee dong hae ครับ ขอบคุณครับ พี่สมเกียรติมาเลยยิ้มเลยนะครับถ่ายรูปหน่อย แล้วก็ gift set ด้วยนะครับพี่สมเกียรติครับ อ่าเชิญครับ แล้วก็ gift set อีกหนึ่งชุดนะครับ เอาล่ะ อ่าเดี๋ยวให้ทีมงานถือช่อดอกไม้ให้แล้วกันนะ โอเคได้นะครับ กรี๊ดดังๆให้กับ Lee dong hae
เจอกันพรุ่งนี้
เย้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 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 <laughs> เดี๋ยวเราครับ พรุ่งนี้เราเจอกันที่มูนสตาร์แปดวันนี้